สวัสดีครับแฟนคลับทุกๆท่านนะครับ วันนี้ผมจะมาวิเคราะห์ศึกมวยไทยพันธมิตรนะครับ ถ่ายทอดสด ช่วงเวลาประมาณ สิบแปดนาฬิกาเป็นต้นไปนะครับทางช่อง ทู ฟอร์ ยู วันนี้วันจันทร์ที่ สามสิบ มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับช่วงนี้สุขภาพไม่ค่อยดีครับ เป็นหวัดมา สองสาม วันแล้ว มวยคู่แรกวันนี้ก็จะเป็นเพชรใหม่ลูกเจ้าแม่สายวารีพบกับท่านเมขลาลูกบ้านใหม่ พิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยปอนด์ คู่ที่สองเป็นเพชรไดมอนด์ชอพยัคฆ์พบกับทางด้านเพชรทักษิณสอสศิวัฒน์ พิกัด สี่สิบสอง กิโลกรัม คู่ที่สามจะเป็นสี่พลังสอสลาชีพพบกับทางด้าน เสือฝั่งซ้ายเกียรติธงยศพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยสิบสามปอนด์ และคู่เอกรายการรอบแรกก็จะเป็นธีรพลบำรุงสิทธิ์พบกับท่านรักดินแดงทีเด็ดเก้าสิบเก้า พิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยยี่สิบห้า หนึ่งร้อยยี่สิบหกปอนด์ครับคู่นี้ แฟนคลับก็อย่าลืมนะครับที่ผมแนะนำอยู่ตลอด เอส พี เค สองสี่ ไหลพักยกระบบอัตโนมัตินะครับสิ่งดีที่ผมแนะนำ ผมแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เรียบร้อยแล้วแฟนคลับเข้าไปกรอกข้อมูลเพื่อสมัครได้เลยนะครับฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย หากติดขัดหรือไม่เข้าใจตรงไหนโทรสอบถามผมได้ตลอดเวลานะครับ ศูนย์ เก้า สาม ศูนย์ ศูนย์ ห้า ศูนย์ สี่ แปด ศูนย์ ผมพร้อมให้คำแนะนำทุกๆท่านเลยนะครับที่ตรงนี้มีแต่สิ่งดีๆที่จะมอบให้ ราคาเรทเปิดมาของมันชกสองวันสามวันเลยนะครับช่องสามช่องเจ็ดสีออมน้อยรายการศึกมวยวันนี่ เปิดมาก่อนมันชกเป็นอาทิตย์ แล้วก็ทุกวันที่มีมวยก็จะมีราคาเรทหลังการชั่งน้ำหนัก ให้เราเข้าไปศึกษาเข้าไปดูข้อมูลไว้นำมาเปรียบเทียบกับราคาเรทก่อน มวยขึ้นชกนะครับเรทไหลต่อไหลรองไปทางไหนเราจะรู้ เราเห็นด้วยตนเองนะครับไม่มีใครหลอกเราได้ และก็ที่ตรงนี้ราคาร้อยละบาท สองร้อยละบาทเปิดให้เรารักตัวบางทุนนะครับใช้สิ่งดีที่ตรงนี้เป็นหลักประกันในการหาเงินหาทอง เลี้ยงครอบครัวเราได้นะครับ เอส พี เค สองสี่ที่เดียวจบ ครบทุกความมันการันตีเรื่องความมั่นคงทางด้านการเงิน ต่อไปมาดูมวยรักมวยชอบผมเลยนะครับคู่แรกนั้น เพชรใหม่ลูกเจ้าแม่สายวรีครับเมขลา เพชรใหม่วันนี้ได้เปรียบครบวงจรเลยนะครับกระดูก ดีกว่าเยอะรูปร่างความหนักแรงน้ำหนัก มาดีกว่าครบวงจรวันนี้เมขลา มาลุ้นกันครับว่าจะยืนได้ครบห้ายกหรือไม่ ส่วนตัวผมมองว่าคู่นี้ไม่น่าจะเกินสามยก ผมมองผมมองว่าเพชรใหม่ดีกว่าครบวงจร นับน็อกมีแน่แต่ว่าจะอยู่ได้เกินสามยกหรือไม่ ส่วนตัวผมยังมองว่าไม่ได้เกินสามยก ชอบไปที่เพชรใหม่ลูกเจ้าแม่สายวารีนะครับ คู่ที่สองครับเพชรไดมอนด์จอพยัคฆ์เจอครับพยัคฆ์เพชร พยัคฆ์ทักษิณ เพชรไดมอนด์นี่ การฟิตซ้อมดีหน้าเสือดีกว่า วันนี้น่าจะเบียดผ่านเข้าไปท้ายๆ วันนี้เพชรไดมอนด์ชอพยัคฆ์จะชนะพยัคฆ์ทักษิณสอสาศิวัฒน์แบบใกล้เคียง มาดูคู่ที่สามครับสี่พลังสอสละชีพประเภทเข่าในแข็งแกร่ง แข็งแกร่งแข็งแรงหน้าเสือดีเจอกับเสือฝั่งซ้าย ของผู้ใหญ่ไข่เรนูนะครับเสือฝั่งซ้ายก็ประเภทหนักแรง ช้าแต่ชัวร์ การป้องกันตัวไม่เท่าไหร่แต่ว่าอาวุธหนักแรง คู่นี้สี่พลังมั่นคงกว่า น่าจะเบียดผ่านเข้าไปท้ายๆผมชอบไปที่สี่พลัง สอสละชีพครับ และคู่แข่งรายการวันนี้ธีรพลบำรุงศิษย์ประเภทหนักแรง ลุ้นน้ำน็อกได้ตลอดรักดินแดงในสูงยาวเข่าแหลมซ้อมที่ไหนเก้าสิบเก้า ต้นต้นธีรพลลุ้นได้ถึงนับน็อก หมัดหนักศอกคม ไม่นับไม่น็อกก็ขยับขยายบางทุนเอาแต่ผมมองว่าลุ้นได้ถึงนับน็อกครับคู่นี้ ใครน็อกใครใครนับมาลุ้นกันครับสรุปมวยรักมวยชอบวันนี้คู่แรกนั้นอยากได้เท่าไหร่ชัดเอาครับ เพชรใหม่ลูกเจ้าแม่สายบดีดีกว่าครบวงจร คู่ชกจะอยู่ได้กี่ยกมาจับตาดูกันครับ คู่สองชอบไปที่เพชรไดมอนด์ชอพยัคฆ์การฟิตซ้อมการเตรียมตัว หน้าเสือการทำมวยดีกว่า วันนี้น่าติดตามครับ คู่ที่สามชอบไปที่สี่พลังสอสละชีพ หนักแรงมั่นคงกว่าหน้าเสือดี น่าจะเบียดเข้าไปท้ายๆ และปิดท้ายรายการด้วยที่ธีรพลบำรุงศิษย์ประเภทหนักแรงลุ้นน้ำน็อกได้ ไม่นับไม่น็อกก็ขยับขยายบางทุนนะครับรอบแรกนี้สี่คู่ผมให้แดงทั้งหมดนะครับขอบคุณสำหรับความกำลังใจที่มีผมมาโดยตลอดพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ